Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into
อี พี นี้นะครับ หลังจากกลับจากคารุอิซาวะเราก็มาต่อรถไฟไปที่สถานี Shibuya ครับ เรามาต่อที่สถานีโอมิยะนะครับ วันนี้คึกคักเชียวคนเยอะมาก ต่อคิวรอซื้อตั๋วครับ ตรงนี้เราสามารถดูแผนที่ได้นะครับ ข้างบนว่าเราจะไปลงตรงไหน ตรงนั้นจะมีตัวเลขแล้วก็มีราคาบอก
ตอนนี้เราอยู่ที่
Shibuya
มาตามหาร้านอุปกรณ์ตกปลา
แต่เหมือนจะอยู่ที่ชินจูกุ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูก่อนแล้วกัน ตรงนี้แบบคึกคืนมากเลย
เออ เออ
ก็ถือว่ามามาเอาบรรยากาศแล้วกัน
เมืองใหญ่
เออ
งง
งงไปหมดแล้วเนี่ย
เด็กมันนอกงง
แล้ว แล้วเขาทำทางด้วยทำอะไรด้วยเนี่ยยิ่งงงเลยเนี่ย
เออ
อ่ะ ถือว่าเดินเล่นแล้วกัน ไปไปกัน
แล้ว
ไม่เราจะไม่ข้ามเราจะไปทางนู้น เราเอามาเอาบรรยากาศตรงนี้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาข้ามนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าตรงไหนมีอุ้ยเต็มไปด้วยผู้คน
ยังไม่ข้ามเหรอ
ไม่ข้ามอ่ะตรงนี้ก็คือเจ้าสุนัขฮาชิโกะ ใครๆก็มารอคิวถ่ายรูปนะครับ ส่วนเรานั้น มาข้างหลัง
ถ่ายหางหมา
ถ่ายหางมาก็แล้วกัน อย่างนี้นะครับ ดูบรรยากาศกันแล้วกันครับ เราไม่เจาะลึกนะ เพราะมีคนเขาเจาะลึกเยอะแล้ว เราเคยถ่ายแล้วเราก็ผ่านไปแล้วกัน เดี๋ยวเราจะข้ามไปที่ร้าน Starbucks นะครับ เพราะจะไปตามหาแก้วให้คุณนายแม่ คุณนายแม่อยากได้แก้วลายซากุระ แต่ดูแล้วไม่น่าจะได้ <laughs> เราก็พลาดเองที่เราไม่ซื้อไว้ก่อน คิดว่ามันมีเยอะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
ก็หลังจากข้ามไปนะครับ ปรากฏว่าตรงนี้มันเป็นที่ฮอตฮิตอยู่แล้ว แก้วก็หมดครับ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายข้างในมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ
อ่ะ ไปกัน Tackleberry ไปดูกันซิเป็นจังไดอุ๊ยช็อตหาเอ้ย Tackleberry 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 Shibuya นะครับ เป็นอย่างนี้
ภายในร้านนะครับ ไม่ได้กว้างมาก แต่ว่าอัดแน่นไปด้วยเหยื่อครับ ทั้งเหยื่อปลอมแบบพลาสติกนิ่ม ทั้งแบบพลาสติกแข็ง เรียกอะไรดีอะ ทั้งปลั๊กและเหยื่อยางแหละครับ ก็มีทั้งมือหนึ่งและมือสอง รวมถึงคันเบ็ดมือหนึ่งและมือสอง
เหยื่อยางมือสองครับ
แล้วก็เหยื่อยางมือสองเนี่ยราคาถูกมาก
เต็มเลย
มากแบบมากๆเลยครับ สองร้อยยี่สิบบาทยังมีเลย
ราคาโอเคเลย
ถ้าเทียบเป็นเงินไทย ส่วนเหยื่อปลั๊กนะครับ
ไปลองเลือกดู
ก็ตกตัวหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ
นี่คือโซนเหยื่อปลอมมือสอง
เหยื่อสมิธ ถูกมาก สมิธซาลูนะนะครับผมได้มาตัวละร้อยกว่าบาทเอง
เยอะมากๆโน่นเลยหมดเนื้อหมดตัวครับ รอบมือสองนะครับ บางตัวก็แพงมากนะ บางตัวก็ ก็แพงมากกว่าเดิมนะ มันก็นี่มือสองทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ด้านนี้ล็อกสปิน เต็มสามสี่ตู้ อ่ะสำหรับร้าน เอ่อ Tackleberry นะครับ Shibuya ร้านหาไม่ยาก แต่ก็หาไม่ง่าย ก็ของมือสองเยอะมาก แต่ทำไมเป็นเซเว่นวะ ของมือสองเยอะมาก
เออ
เออเนี่ยตรงเนี้ยลงไปใต้ดินนะ ลงไปใต้ดิน ก็ของมือสองเยอะมาก เมื่อกี้ซื้อของไปเยอะเหมือนกัน ตกประมาณพันบาทอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเยอะขนาดไหน หมดตัวละพันบาท <laughs> ไปกันต่อไปหาอะไรกินกัน
พอดีตรงที่เรามาเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆกับร้านนี้เลยครับ Luke Lobster ภรรยาเลยบอกว่าไปลองชิมกันดูสักครั้งไปกันครับ ร้านนี้แหละ
กี่นาที
อันอันเนี้ยมีอะไรวะสี่ออนเหรอกุ้งสี่ออนเหรอแต่อันนี้สองออนอืมเอาอะไรพูด
ชุดใหญ่เลยครับ
แน่นๆเลย แล้วเดี๋ยวกลับไปกิน ราเมงเซเว่นต่อ
ได้มาแล้วครับหนึ่งชิ้น ราคาไม่ธรรมดาเลยนะครับ ก็ลองชิมกันดูครับ สักครั้งหนึ่งในชีวิต
ก็มีที่ให้เรานั่งกินนะครับ เขาก็มีที่ให้เรานั่งกิน
ตอนนี้คนไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีคนเลย
นั่งกันอยู่สองคน
เราไม่รู้ว่านี่คือร้านที่ถูกต้องไหมแต่ว่า
<laughs> มันก็ใช่แล้วไหม
ก็ก็ Luke Lobster แหละดีเหมือนกันแล้วไม่มีคน
อืม
จะได้กินอย่างสบายใจ
สองพันห้าร้อยสามสิบเยน
เหมาร้านเลย ทางร้านมีแต่เรากับน้องคนขาย
กินกุ้ง อืม นู่นเนื้อปู
เหมือนนะเหมือนเนื้อปูใช่ไหม
อืม
อืม
อืมขนมปังดี
อืมแล้วเนื้อกุ้ง
อืม เนี่ยเนื้อกุ้งกินแล้วตอนนี้ มันไม่ได้แน่นเหมือนแบบกุ้งปกติของเราไงอืม
อ่า
อ่ะให้คุณลุงชิมดีกว่า
กลิ่น อะไรวะ อืม อร่อยดีนะ
เนื้อกุ้งเป็นไง
เหมือนเนื้อปู
เออ
เหมือนที่เรากินวันนั้น
เหมือนที่เราไปกินบุฟเฟ่ปูเนาะ
ก็คือ ถ้าถามผมว่าโอเคไหมผมว่าก็ลองมากินกันดูครับ มันก็แปลกใหม่เราก็ไม่เคยกินอย่างนี้
แต่คนอื่นเขาคงเคยกิน
เออใช่
มาก่อนเรานะ
ใช่ใช่
มันดังมานานแล้วอ่ะลุกลุกล็อบสเตอร์เนี่ย
อืม เป็นเนื้อกุ้งที่แปลกๆข้างบนโรย
อืม
อะไรสักอย่างนึกไม่ออก เหมือนเบซิลเหมือน อะไรสักอย่างเนี่ย
อืม
อ่ะพอละ ถ้าใครอยากจะ มาลองก็มา แต่ถ้าไม่ใช่ชอบอย่างเงี้ยก็ไม่ก็ไม่ต้องดันด้นมาก็ได้สำหรับเราสำหรับเรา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 ว่า ขนมปังอร่อย
โอเคค่ะ ข้าวแกงกะหรี่
เรา ตอนแรกเราจะไปร้านที่เราซื้อกันเรา เราคิดว่าเอ๊ะแต่ร้านไหนก็ไหนไหนก็
แต่ทำไมคนกินง่ายอยู่ง่าย
ที่เราได้เข้ามาในห้างนี้นะครับ เพราะว่า เราจะมาตามหาแก้วสตาร์บัคกันครับ แต่เดินไปเดินมา เออ ขึ้นไปดูร้านอาหารชั้นบนดีกว่า ก็เลยได้มาเจอร้านนี้ครับ ลองเข้าไปดูกันครับ
ชั้นที่มี ร้านอาหารเยอะ
อ่ะเขาให้เราไปกด ticket ก่อน โอ้ยดีมีภาษาอังกฤษค่ะ เป็น Salt Flavor Ramen Standard
อ่ะกดไปเดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะก็ประมาณนี้ครับ
บรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้ครับ นั่งที่เคาน์เตอร์ มองเขาทำไปด้วย ก็ชอบนะครับ บรรยากาศอย่างนี้ เราก็ได้เห็นขั้นตอนวิธีการทำของเขา ที่นี่เขาเอาชามของเราอะไปลวกน้ำร้อนด้วยนะครับ แบบร้อนๆจัดๆเลยอะ อารมณ์เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านเราเลยที่ต้องแบบลวกชามด้วย แต่นั่นคืออาจจะเป็นการลวกเพื่อทำความสะอาดนะครับ แต่เนี้ยเหมือนลวกให้ร้อนเลยอะ น้ำซุปจะได้ร้อนนานๆ อ่ะ ลองชิมครับ
ทำเหมือนอายุยังน้อยอยู่เลยเนาะ
อ่ะเนื่องจากพื้นที่แคบและไมค์แบตหมดนะครับ เราก็จะรีวิวแบบ แบบนี้แล้วกัน น้ำลายพุ่งเลยทีเดียว เมื่อกี้น้ำซุปเกลือ เฮ้ยอันนี้ดี น้ำซุปเกลือดี มีความกระดูกหมูนะ หอมกระดูกหมู น้ำซุปเค็มกำลังดี เส้นเขาเป็นเส้นแบนๆนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเส้น เส้นเป็นเส้นแบนๆอย่างเงี้ย แบนๆ อารมณ์เส้นมาม่าบ้านเราเลย อ่ะ กลับมา
มันหนึบ
เส้นมันหนึบใช่ไหมอืม อืม เส้นมันหนึบๆเนาะ อืมอืมอร่อย อร่อย อร่อย เราว่าราเมงแม่งก็ไม่หนีกันเนาะ <laughs> แล้วมีความอร่อย คุณเอ๋เป็นไงบ้างครับ น้ำซุป
โตะราเมง spicy
เออ
ก็ดีเหมือนน้ำต้มยำบ้านเราเนาะ
เออ
แล้วมีความเผ็ดนิดนึงค่ะ
เออ
แต่แต่ไม่ได้กินต้มยำอะไรหรอกความเผ็ดขึ้นมานิดนึงเพิ่มรสชาติ
เออแต่ว่าเผ็ดใช่ไหม อ่า
ก็ถือว่าเผ็ดนะเมื่อกี้คุณญี่ปุ่นไปนั่งข้างๆก็แบบนั่งซับเหงื่อตลอดเวลาเลยอะ
เหงื่อแต่ <laughs> อ่ะโอเค งั้นเราก็สอยกันได้ มันจะประมาณนี้แหละครับ เจออะไรก็กินเลยง่ายดี ส่วนร้านนี้นะจ๊ะ เราว่าโอเค อร่อยดี
เขาไอ้นี่นะคือตั้งแต่แรกให้ไปกดก่อน พอกด
อืม
ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วอะ
อืม
ก็คือเหมือนว่าต้องจ่ายตังค์ก่อนอะแล้วค่อยถึงมาเข้าคิวไปรอบนโต๊ะอะเออ
อ่า อ่าอ่าอ่า
คือมาเข้าคิวแล้วเขากดไม่ได้
ไม่ได้
อืม
เออโอเค อร่อยอยู่ อร่อยอยู่ มากินกันได้ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ ก็ลองมานะครับ ชั้นเจ็ด มันมีชั้นเจ็ดกับชั้น บี หนึ่ง แต่ฝั่งนี้โอ้โห รอคิวกัน ก็ไป เดี๋ยวเราจะออกเดินทางต่อ ขึ้นมาที่ชั้นดาดฟ้า
ไม่ใช่ดาดฟ้า มันเป็นแค่ rooftop ค่ะ
เออเป็น rooftop
นู่นดาดฟ้ายังสูงขึ้นไปอีก
อ๋อ เออ เป็น rooftop ของ Shibuya
ของ
ตึกอะไรก็ไม่รู้ เออ ห้างพาโก้ ก็ใครอยากขึ้นมาชมวิวก็ลองมานะครับ วิวสวยนะ ตรงนั้นคือตึก Tower Record
ให้เราเดินผ่านใช่ไหม
อืมเฮ้ยลมแรงจังเลย อ๋อ มีตรงนู้นอีก ขึ้นไปข้างบนนู้น แต่ไม่ขึ้นแล้วแหละ ลมแรง กลัว เสียว <laughs> หนีก่อน
เขาทำท่าเลอเมื่อกี้ด้วยที่รักเห็นเปล่า
เราถือว่าเป็นจุดชมวิวเลยเนาะ
ได้ในระดับหนึ่งค่ะ
เออ ก็ใครมา Shibuya ก็ลองขึ้นมาดูครับ วิวสวยนะ มาถ่ายรูปเนี่ย
โอ้
ตรงเนี้ย ห้ามพลาดเลยมุมนี้
มีแอมเวย์ด้วย
เราลงมาที่ชั้นห้า มาเจอโอกาวะแกนลอดโอ้ ของเต็มเลยอะ ที่ชั้นห้าของตึกนี้นะครับ ของโอกาวะก็เยอะ แวะมาชมกันได้ ไม่ได้เข้าไปดูให้นะ อ่ะ มาต่ออีกอันหนึ่งก็คือเป็นช็อปของนอร์ดิก ซึ่งแรงแน่ๆ บอกเลย มันไม่ใช่แบรนด์ญี่ปุ่น เอ๊ะ นอร์ดิกแบรนด์ญี่ปุ่นไหมวะ หรือแบรนด์ญี่ปุ่นวะ แต่เรารู้แต่ว่าสโนพีก็แบรนด์ญี่ปุ่น เนี่ยของเต็มเลย เต็นท์หลังเนี้ยน่าจะสามสี่หมื่นบาท ออกจากห้างมาแล้วครับ ย่านนี้จะมีแหล่งช้อปปิ้งตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็มีร้านขนมขายด้วย ไปเดินเที่ยวกันครับ ร้านเครป ร้านเครปที่มีคนมาต่อคิวกันเยอะจัง อ่ะ เราจะเดินกันต่อไป ไป
ขายเครป
อันนี้พิซซ่า โอ้ นั่นดองกี้ ไปไหมอ่ะ ไปดองกี้ดีกว่า เราเห็นดองกี้แล้วโกกวักมือเรียก ฮาจิโกะกวักมือเรียกแล้ว ไปได้
ญี่ปุ่นไม่ได้เข้าดองกี้อ่ะ
เออ ไป ไปซะหน่อย ไม่ถ่ายนะ ข้างในสงสัยหลายคนต้องเห็นแล้วแหละ ขนม ขนมเหรียญสิบนะ ห้าร้อยเยน เรา เราใช้วิธีกดตรงนี้เลย เป็นตู้ จะเอากี่ชิ้นก็กดเลยครับ ห้าร้อยเยน แล้วก็มาตรงนี้ รอคิวต่อไป นี่ร้านตรงนี้ครับ
อย่าลืม
ไปกินข้างนอกก่อนไหม มาแล้วขนมเหรียญสิบ ให้ภรรยาชิมก่อนเลย <laughs> อืด ยืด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  ไงอร่อยไหม
อืม จะขาดไม่ได้
<laughs>
ไม่ขาด
ก็กัดดีครับ อืม อืมจงอภิปราย
มันก็คือชีส
เออ
อืม
กับแป้งไอ้นี่เป็นไง
ดีแป้งนุ่มดีหอม
อืม
รสชาติดี
อืม
ห้าร้อยเยน
เออ กินแล้วนะ อืมไม่ขาด
เห็นไหมว่ามันกัดไม่ขาด
มันก็คือชีสอ่ะ
อืมใช่
เป็นแพนเค้กใส่ชีส
ใช่
อร่อย
แต่แป้งขนมก็โอเคนะ
อืม
ไม่ขี้เหร่ อู้ยืดยืดคุณลุง แต่เป็นชีสที่แบบกัดไม่ขาดแล้วถ้าเคี้ยวไม่ดีกลืนไปติดคอเด้อ
อันนี้มันกาวปะ
<laughs> ต้องเคี้ยวดีๆด้วยนะรีบรีบรีบเคี้ยวมากเกินไปแบบติดคอได้เลยบอกเลย
เรีย อร่อยอร่อย ดีนะดีนะกินก่อนแล้ว กินก่อนแล้วโอ้โหแถวยาวเฟ้ยดีนะกินก่อนแล้ว
ก็หมดไปอีกวันในโตเกียวครับ วันในเมืองหลวงซึ่ง รู้สึกว่าผู้คนมากมายครับ แต่ว่าเราก็ได้ไปคารุอิซาวะไปดู outlet ไปดูร้านอุปกรณ์ตกปลา แล้วก็ได้กินของอร่อย ได้ไปดูวิว Shibuya ตอนกลางคืนนะครับ ก็ลองดูครับ เผื่อใครจะชอบในสไตล์แบบนี้ก็ ลองไปกันดูครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ